คุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะงวดที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปอะไรที่มันทำให้ผิดหวังช้ำใจเนี่ยไม่เป็นไรแต่คนที่สมหวังเนี่ยเขาก็เดินทางกันไปแก้บนค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีจะแก้ทั้งทีอย่าแก้ธรรมดาค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ชาวบ้านเขาเดินทางไปแก้บนด้วยของขนาดยักษ์
โอ้โฮ
ยักษ์จริงๆ
ไหน
ของที่ว่าคืออะไรเดี๋ยวมาส่องพร้อมๆกันเลยค่ะนี่เลยค่ะพาคุณผู้ชมไปที่วัดเวฬุวนารามนั่นเองค่ะหรือเรียกสั้นๆว่าวัดยางที่ตำบลท่าซุงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะวัดนี้เขามีโบสถ์เก่าแก่สร้างขึ้นในช่วงปีประมาณ 2,300 เนี่ยคุณเกิดหรือยัง
ยังค่ะยัง
<laughs> หรือว่าประมาณสมัยอยุธยาตอนปลายทางวัดและชาวบ้านได้ช่วยกันบูรณะดูแลโบสถ์เก่านี้ไว้ด้วยค่ะภายในอุโบสถค่ะมีองค์พระประธานใหญ่ที่เจ้าอาวาสองค์ที่2ของวัดในสมัยนั้นตั้งชื่อให้ว่าหลวงพ่อฟักประกาศิทธิ์ค่ะก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านและชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอพรเรื่องของการค้าขายทำการเกษตรด้วยขอเรื่องปลูกพืชผลหน่อย
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งขอให้ลูกให้หลานเนี่ยสอบติดงานข้าราชการ
อืม
และถ้าพรนั้นสำเร็จคุณอย่าชะล่าใจอย่ารอช้าเอาของไปถวายท่านด้วยค่ะนั่นก็คือ
ยังไง ค่ะ คือ
ข้าวหลามเผา
ฮะ
เอามาให้กับท่านหลวงพ่อฟักประกาศิทธิ์ไอเนี่ยกระบอกไม้ไผ่เนี่ยไม่ใช่ตัดต้นไผ่มาทิ้งๆขว้างๆนะคุณข้างในมีข้าวหลามค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ค่ะ อันนี้คือข้าวหลามหรือบั้งไฟทำไมใหญ่ขนาดนี้
ข้าวหลามไม่ใช่บั้งไฟพญานาคและครั้งนี้ค่ะมีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเขานำข้าวหลามมาเผาแก้บนแต่ว่าข้าวหลามเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไม่เหมือนข้าวหลามปกตินี่ไม่ได้ว่าแบกจั่วแบกเสาไปสร้างบ้านใครนะคุณผู้ชม
โอ้โฮ ค่ะ
ขนาดเขาเนี่ยยาวประมาณ2 เมตร 9 กระบอกเอาไปจุกๆค่ะพากันแบกใส่บ่านำไปถวายหลวงพ่อฟักประกาศิทธิ์ที่อุโบสถหลังจากลาเรียบร้อยทำไงอะ
อืม ทำยังไงอะ
ลาเรียบร้อยแล้วลูกช้างขอกินนะคะ
แบ่งกันกิน
แกะแบ่งปันกันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวในพื้นที่กระซิบถามคุณป้าคุณลุงบอกว่าบนอะไรไว้หรอถึงต้องแก้บนด้วยข้าวหลามยักษ์เอาเป็นว่าไม่มีใครบอกได้แต่ชวนว่านั่งลงนั่งลงแล้วมากินข้าวหลาม
อืม อืม เออ <laughs>
<laughs> ถ้าอยากจะได้กินข้าวหลามกับเขาก็ลองบนดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ค่ะ